สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาทำการ สอนวิธีการเขียนเสาแล้วก็คานลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนมากเราจะเห็นตามที่จอดรถนะครับ Carpark นะครับ อย่างโปรเจกต์นี้นะครับผมจะพามาเขียนตัวโมเดลนะครับว่า ลักษณะแบบนี้เขาวิธีมีวิธีการเขียนโมเดลยังไงนะครับ โดยผมจะใช้ ตัวแปลนนะครับ แล้วผมก็จะเขียนในแนวของ grid line หนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็มาเลือกที่ตัว section นะครับ ก็คลิกไปที่ section นะครับ ผมก็จะมีการเขียนระยะ ให้สเก็ต หรือว่าระยะอ้างอิงตามที่วิศวกรออกแบบไว้คร่าวๆประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับผมก็มาทำการเซตตัวระนาบให้มา อยู่ที่ grid line หนึ่งโดยมาที่ตัวที่ set work plane นะครับ แล้วก็เราก็เลือกที่ grid line หนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเขียนลายที่เป็นเป็น สาม ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเลือกที่ ใช้คำสั่งตัว line model นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของลายตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะแสดงในตัว view ที่เป็น ทรี ดี นะครับ เราก็ทำการเขียนตามตำแหน่งที่วิศวกรออกแบบนะครับ ทั้งระยะทั้งรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราลองมาเปิด ที่ตัว view ทรี ดี นะครับ มัน เส้นลักษณะแบบนี้มันจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะสามารถโชว์หรือว่าแสดงในลักษณะที่เป็น ทรี ดี ได้ แต่ว่าเป็นแค่เส้นนะครับ เหมือนเส้นทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับเราให้เราทำการนะครับไปโหลดตัว Family ขนาดของโครงสร้างนะครับ ที่เราที่วิศวกรออกแบบนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีขนาดเสา ตัว ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีคาน ห้า นิ้วเหมือนกัน แล้วก็จะมีคานซอยที่เป็น สอง นิ้วนะครับ เราก็ทำการโหลดมาเข้ามาในโปรเจกต์ของเราให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะเขียนเสานะครับ ให้เรามาที่ตัวโครงสร้างนะครับ เราก็ไปเลือกที่ตัว category ที่เป็นคอลัมน์นะครับ แล้วก็มา drop down เลือกเป็นขนาดเสาที่วิศวกรเขาออกแบบ อย่างตัวนี้ผมใช้เป็น ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ทำการลาก เขียนในลักษณะของ ทรี ดี ได้นะครับ ก็คือเขียนตามเส้นที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราเขียนเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนหมวดมาเป็นการเขียนตัว คานนะ ก็มาเลือกที่ตัว beam นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวขนาดที่เราทำการโหลดเข้ามานะครับ ผมก็จะทำการเขียนตัวนี้นะครับ ในลักษณะของเขียนใน view ทรี ดี นะครับ ให้เรามาติ๊กที่ ทรี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ตัว pick line ก็ได้นะครับ ก็มา เลือกเส้นนะครับ คลิกไปที่เส้นสีแดงนะครับ มันก็จะขึ้น คาน ตามเส้นสีแดงของเรานะครับ เราก็ทำการเขียนแบบนี้จนครบนะครับ ก็ค่อยๆเขียนนะครับ ก็คือ เช็คขนาดให้ดีๆนะครับ ถ้าเขียนผิดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็สามารถที่จะ vary นะครับ ยืดหดได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการยืดปรับให้มันดูสวยงาม แล้วก็ให้มีการเข้าจอยแบบถูกวิธีนะครับ ตัวโปรแกรมเองนะครับ มันก็จะมีตัวคำสั่งนะครับ ให้เรามา เขาเรียกว่า coping นะครับ ก็คือตัวจอยนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ แต่ว่า พื้นฐานของโปรแกรมนะครับ การตั้งค่าของตัว coping ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีระยะที่ห่างนะ ถ้าเราเห็นนะครับ มันจะ การจอยมันจะยังไม่เข้าไปถึงผิวสัมผัสนะครับ มันก็ยังดูห่างๆแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับค่าตัวนี้ได้นะครับ ด้วยวิธีการนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาดูที่ตัว property นะครับ ตัว property เองนะครับ มันก็จะแสดงตัวช่องขนาดให้ให้เราระบุตัว coping มาได้นะ อย่างตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่มันห่างผิวสัมผัสน้อยที่สุดเท่าที่โปรแกรมมันจะทำได้นะครับเราพอเราปรับค่าตัวนี้เราก็จะเห็นว่าตัว จอยนะครับ มันจะเริ่ม เข้ามาหาผิวสัมผัส ใกล้เคียงกับ งานจริงมากขึ้นนะครับ ถ้ามองผิวเผินมันก็ไม่ได้เห็นนะครับ ก็เราก็จะทำการเขียนโมเดลลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถพอเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถทำกรุ๊ปนะครับ หรือว่าทำเป็น assembly ได้ครับ เป็นชุดหนึ่งนะครับ พอได้ชุดหนึ่งแล้วเราสามารถก๊อปไปยัง grid line อื่นได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการแนะนำนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ให้ดูนะครับ ว่า เสาลักษณะแบบนี้มันมีวิธีการเขียนแบบไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่การเขียนนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ